แทบจะไม่เหลือเลยครับลุยส์ ดิอาซ
ลองอัดคลิปดิ
ซ้ายฟันเข้าไปอีก
ไซตามะมาไซตามะ is combo เหรอ ชิบหายละ ชิบหายละ
ซ้าย โอ้เจอนะครับลุยส์ ดิอาซ
เฮ้ยกูตบก่อน อี แต่ขออภัยครับผม
แบบนี้ต่อสู้ไม่ได้เลย ในขณะที่โดซานโตสก็ พยายามที่จะหาช่องทาง
โลโบ
ทุกช่อง
มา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  มา มา โอ้โหไม่ใช่แล้วครับ ไม่ใช่แล้ว
โดซานโตส
โอ้โหตีไกลยังวะ
โอ้โห บอกว่าเต็มเลยครับดิอาซ นี่ครับเดินตามก็ยังเตะครับโดซานโตส
โปบ้างครับ มา GG เซอร์เกมไหนมาดิ อยากลองกับมึง ทำไม โอ้โดนละโดนละโดนเงี้ยโดนละ
นะครับประคองเกม
โดนละ เนี่ย
ลุยส์ ดิอาซ ตอนนี้โดซานโตสก็พยายาม
อีกสักสองเกมเนาะ
ยาวครับ
เดี๋ยวอีกคอมโบ โจ๊กเกอร์ว่ะ
ไม่ออกเลยครับลุยส์ ดิอาซ ไม่รู้จะเจอกับใครก็ต้องฆ่าครับแต่วันนี้
เอ้ย คอมโบเก่งเหรอ
ฆ่าไม่ออกครับมีแต่เข้ามา
คอมโบเก่งเก่งนะเนี่ย เก่งนักเหรอสัตว์ โอ้ยแหลก เฮ้ยตบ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  ตบดิตบ อี
ศอกซ้ายของโดซานโตส
I believe I can fly I believe และนี่คือเทคนิคการตีไกลครับผมโอ้โห ชัดเจนครับ โอ้โหโปรยังกาก
ไปก็ ไม่มีผลอะไรครับ
โปรยังกาก โปรยังกาก
ขวา
ปึ๊บ
ซ้าย
แบม
มากับใจเลยครับ
แบม แบม มา เกมสุดท้ายครับผม เฮ้ยโอ้โหไม่ได้ชุดมาพวก ปับปับปับ
ซ้ายเลยครับ
<laughs> ไปละบ๊ายบาย โอเคก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะครับผมก็อย่าลืมกดแชร์ไปบน Facebook นะฮะ
ทางด้านของ
โอเคงั้นไปละบ๊ายบาย
ที่มาบอกที่